สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เราจะเปิดเทอมแบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และที่สำคัญค่ะอย่างที่ได้นำเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าในวันนี้รายการพุธเช้าข่าวสพฐของเราเป็นเทปพิเศษสำหรับการเปิดเวทีเสวนาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในเวทีเสวนากับเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาค่ะ ค่ะท่านเลขาคะในส่วนของสพฐของเราค่ะท่านคะเดี๋ยววันที่สิบ
ครับสวัสดีครับ
สิบเจ็ดนี้เปิดเทอมแล้วนะคะในส่วนของสพฐเราอยากทราบว่าเรามีแนวทางมาตรการใดๆเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บ้างเพื่อให้ผู้ปกครองได้มั่นใจค่ะว่าเด็กๆได้ออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะท่านคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอทำการสื่อสารนะครับ ทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครอง ตลอดจน คุณครูและผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน กล่าวโดยสรุปก็คือสพฐเองได้ กำหนด ทิศทางหลักๆในการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนี่ย เราจะเปิดภาคเรียน พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับเราจะให้โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ประเมินตนเองแล้วให้พร้อมที่จะเปิดออนไซต์ก็คือมาเรียนที่โรงเรียนเหมือนเราเรียนปกตินะครับอันนี้ประเด็นที่สองที่จะสื่อสาร ประเด็นที่สามก็คือว่า เมื่อเรียนวันที่เปิดเรียนวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เปิดออนไซต์ อันที่สามก็คือเราจะต้องเปิดออนไซต์ให้นักเรียนและครูมีความปลอดภัย เป็นเป้าหมายที่สาม ในส่วนเป้าหมายที่สามเนี่ยเราจะเปิดอย่างไรจึงจะ ทำให้ครูและนักเรียนมีความปลอดภัย การที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยเราจะยึด หลักเดียวกันก็คือจะยึดหลักของสาธารณสุขเป็นหลักในการที่จะ ตรวจประเมินนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเราจะเอาหลักของสาธารณสุขมาทำการ ประเมินหรือเตรียมความพร้อมเรื่องอาคารสถานที่ ของโรงเรียน ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นหนึ่งห้องเรียนเราจะจัดอย่างไร ถ้าเป็นห้องแอร์จะจัดอย่างไรถ้าเป็นห้องโปร่งจะจัดอย่างไรในแต่ละห้องจะมีเก้าอี้กี่ตัว ห่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นห้องแอร์จะมีมาตรการในการใช้อย่างไร โรงอาหารจะมีการจัดวางโต๊ะและการให้บริการอาหารกลางวันกับนักเรียนอย่างไรการเข้าแถวเคารพธงชาติตลอดจนการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนจะต้องทำยังไงมีขั้นตอนตรวจประเมินส่วนใดบ้าง ตรงนี้เราได้สื่อสารให้กับทุกโรงเรียนในขณะนี้ ได้เตรียมอาคารสถานที่เหมือนเตรียมบ้านเพื่อรองรับน้องๆ ที่จะปรับโรงเรียนที่บ้านมาเป็นโรงเรียนและมาเป็นบ้านที่โรงเรียนแห่งใหม่ แล้วก็อย่างที่น้องๆเรียกร้องว่าวันนี้ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนคุณครูเองผมก็คิดว่าไม่ต่างอะไรกับนักเรียนอยากให้นักเรียนมาที่โรงเรียนเช่นเดียวกัน เมื่อทุกฝ่ายทุกคนมีความเห็นตรงกันว่าปรารถนาที่จะใช้โรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดเนี่ย เราก็ต้องมารับผิดชอบร่วมกันครับ โดยประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเราให้ทางโรงเรียนได้ได้เตรียมประเมินตนเองและเตรียมสถานที่ไว้รองรับน้องๆนักเรียนและก็มีความเชื่อว่าทุกโรงเรียนในขณะนี้นะครับ ได้ทำการประเมินตนเองแบบ ไทยเซฟไทยเนี่ย ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ดีทุกโรงเรียนนะครับและก็เตรียมอาคารสถานที่พร้อม ประเด็นที่สองครับเมื่อโรงเรียนพร้อมเราก็ต้องเตรียมครูให้พร้อม ก็คือคุณครูทุกคนต้องเร่งรัดการฉีดวัคซีน นะครับ ให้ได้ตามมาตรการซึ่งขณะนี้เราก็ตรวจข้อมูลแล้วพบว่าคุณครูนั้น ฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ ถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้ ส่วนที่สองก็คือ นักเรียนกับ ผู้ปกครอง ขณะนี้เราก็ทราบว่านักเรียนเองในกลุ่มอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยก็มีการฉีดวัคซีน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ น้องๆ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีก็ฉีดวัคซีนไปแล้ว ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามเราจะรณรงค์ต่อ ให้นักเรียนน้องๆ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบนั้นได้มีการฉีดวัคซีนมากขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้การมาโรงเรียนของเรานั้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีความเชื่อว่าน้องๆหลายคน นะครับ ยังไม่พร้อมที่จะฉีดวัคซีนก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ปกครองนะครับทุกคนนั้นไปฉีดวัคซีนแทน เราก็มีความเชื่อว่าผู้น้องๆที่อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด เนี่ยไม่อยู่โรงเรียนก็อยู่ที่บ้าน ถ้าพ่อแม่ปลอดภัย คุณครูปลอดภัยน้องๆก็อยู่กับคนที่ไม่มี นำเชื้อเข้ามาน้องก็จะปลอดภัยด้วย อันนี้ก็คือเรื่องวัคซีนเราจะรณรงค์ไปเรื่อยๆจนกว่าว่าเราเปิดเทอมวันที่สิบเจ็ดเนี่ย จะมีปริมาณการฉีดวัคซีนที่อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ อันนี้เรื่องเตรียม ครูและเตรียมเด็กและผู้ปกครอง เตรียมอันที่สามครับก็คือฝากไปยังน้องๆผู้ปกตลอดจนคุณครู รวมไปถึงผู้ปกครอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เราก็ยังเข้าใจดีว่าขณะนี้พ่อแม่ผู้ปกครองยังอยู่ในภาวะวิกฤต เกิดจากโควิด สิบเก้า ทั้งเศรษฐกิจและมิติสังคม ปีนี้เราก็ไม่อยากเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครอง แต่อยากดูแลผู้ปกครองให้มีความสบายใจนั่นก็หมายความว่า เครื่องแบบ อุปกรณ์การเรียนการสอน เราก็ให้ได้กำชับให้คุณครูผู้บริหารโรงเรียน ได้จัดหานะครับหรือให้ผู้ปกครองจัดหาเพิ่มเติมเฉพาะมีความจำเป็นเบื้องต้นนะครับไปก่อน เพื่อให้มี เพียงพอตามความจำเป็นนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองลดค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นไปก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้กำชับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองให้สบายใจ ประเด็นต่อมาก็คือการเปิดเรียนคราวนี้ ทางโรงเรียนทางสพฐ ไม่มีนโยบายที่จะบังคับ ให้นักเรียน นะครับต้องตรวจ เอ ที เค ทุกวัน นะครับ หรือมาเรียนต้องฉีดวัคซีนถึงมาให้ให้มาเรียนได้ก็ไม่มี จะฉีดหรือไม่ฉีดนะก็ให้มาโรงเรียนได้ ส่วน เอ ที เค นั้น เราก็จะให้ตรวจเฉพาะรายที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอันนี้คือเรื่องของการเตรียม ผู้ปกครองเตรียมครูและเตรียมเด็ก และส่วนที่สามครับคือเรื่องของการเตรียมการเรียนการสอน เราก็ได้กำชับให้ทางโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ในระยะเปิดเทอมใหม่ ในระยะเริ่มแรกโรงเรียนทุกโรงเรียนอยากให้ปรับ ในเรื่องของความเป็นอยู่ระหว่างคุณครูกับนักเรียนเนื่องจากสองปีกว่าเนี่ยนักเรียนบางคนยังไม่เคยไปโรงเรียนเลย ก็คืออยากให้คุณครูและนักเรียนมีความคุ้นเคยกัน เพราะเรามีความเชื่อว่าในสองปีกว่าเนี่ยไม่ว่าเรื่องรูปแบบการเรียน มิติทางสังคมระหว่างครูกับนักเรียน สุขภาพจิตสุขภาพกายของนักเรียน ก็อาจเป็นปัญหา ดังนั้นอยากให้คุณครูกับนักเรียนกับผู้ปกครอง ได้ช่วยกันดูแลในเรื่องสุขภาพกายของนักเรียนสุขภาพจิตของนักเรียน และการพื้นฐานเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละคนว่ามีฐานความรู้ การเรียนรู้เท่าไหร่ จากนั้นเราก็จะเริ่มจากการซ่อมในคนที่ขาด หรือยังพร่องในเรื่องใด ก็จะให้คุณครูร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขหรือร่วมกับผู้ปกครอง หรือหน่วยงานอื่นในชุมชนเนี่ย ไปซ่อมในส่วนที่ถ้ากายเขาบกพร่องก็ซ่อมกายจิตบกพร่องก็ซ่อมจิตการเรียนรู้บกพร่องก็ซ่อมที่การเรียนรู้ แต่ถ้าหากใครได้ผ่านการประเมินตรวจสอบดูแล้วเนี่ยมีศักยภาพมีต้นทุนที่ดี เราก็จะเสริมเติมต่อยอด ให้คนเหล่านั้นได้มีโอกาสได้เรียนได้เร็วขึ้นกว่าปกติ เพราะฉะนั้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นปีแห่งการซ่อมเสริมเติมสร้าง โดยเอาเด็กแต่ละคนเป็นฐาน และเน้นย้ำว่าสำหรับเด็กป หนึ่ง สอง สาม เราจะเน้นเติมในเรื่อง เครื่องมือในการเรียนรู้นั่นก็คือคณิตศาสตร์ ภาษาไทยหรือเรียกว่าอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น แล้วส่วนที่สองนั้นเราจะเติมในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไรให้มีความสุขเพื่อให้เขามาโรงเรียนอย่างมีความสุข ส่วนน้องๆมัธยมก็จะเติมในเรื่องของ หลักสาระวิชาที่มีความจำเป็นที่นักเรียน จะเอาไปใช้ในการที่จะต่อยอดสู่อาชีพและการมีงานทำ ควบคู่ไปกับการสร้างค่านิยมและคุณธรรม ที่พึงประสงค์ให้กับน้องๆนักเรียนอันนี้คือจุดเน้นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วในขณะเดียวกันทางสพฐเองนะครับก็ได้สื่อสารกับโรงเรียนแล้วว่าการดำเนินการนั้นโรงเรียนสามารถปรับ ทั้งเนื้อหา ปรับทั้งเวลาเรียน ปรับทั้งรูปแบบการเรียน ปรับทั้งมาตรฐานตัวชี้วัด และปรับวิธีการวัดและประเมินผล ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบท แต่ให้มีเป้าหมายพื้นฐานที่ตรงกัน นะครับโดยเฉพาะในรายวิชาที่เป็นวิชา เลือกหรือวิชาเพิ่มเติมเนี่ย โรงเรียนสามารถที่ปรับได้ลดได้ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมเพราะนักเรียนแต่ละคนนั้น มีต้นทุนที่ไม่เท่ากัน นะครับถ้าเรายัดไป ให้เต็มแต่เด็กเขาไม่รับก็ไม่มีประโยชน์อะไร หรือเขาเรียกว่าสอนมากแต่นักเรียนรู้น้อยแต่กับในขณะเดียวกันเราสอนน้อยแต่ให้เขาได้เรียนรู้มากๆและมีความสุขกับการเรียนมันจะเป็นประโยชน์กับการดำเนินงานในอนาคตต่อไป อันนี้ก็ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองเกิดความสบายใจ และประเด็นต่อมาครับเรื่องการเผชิญเหตุ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงว่า พอมาโรงเรียนแล้ว โรงเรียน ถ้าเด็กติดโควิด คุณครูจะมีวิธีการทำอย่างไรช่วยเหลือแบบไหนป้องกันอย่างไร ก็ขอเรียนว่ามาตรการเผชิญเหตุ เราก็ได้มอบหมายให้ทุกโรงเรียนได้มีแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนทุกโรงเรียน แล้วก็อยากให้ทางโรงเรียน ได้สื่อสารสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยให้กับกรรมการสถานศึกษา ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนได้รับรู้ตรงกันว่าเราได้เตรียมอะไรไว้ให้กับบุตรหลานของท่านบ้างเตรียมสถานที่อย่างไรเตรียมแผนเผชิญเหตุอย่างไรเตรียมการจัดการเรียนการสอนอย่างไรเตรียมวัคซีนไว้รองรับอย่างไร สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะเป็นปีแห่งการจัดการเรียนรู้ ที่ต่อยอดให้กับน้องๆนักเรียน แล้วให้นักเรียนและครูมาเรียนร่วมกันอย่างมีความสุข และมีความปลอดภัยอันนี้คือเป้าหมายที่ทางสพฐได้ นำเสนอและอยากจะสื่อสารกับทุกท่าน และในขณะเดียวกัน เราจะคำนึงถึงเศรษฐกิจความเป็นอยู่ ของผู้ปกครองประกอบการดำเนินงานเพื่อไม่ให้พ่อแม่ผู้ปกครอง มีทุกข์เมื่อโรงเรียนมีสุขผู้ปกครองก็ต้องมีความสุขด้วยก็ขอสื่อสารไว้เพียงเท่านี้ครับ
นั่นก็เป็นอีกความมั่นใจนะคะที่จะบอกได้เลยว่า ทั้งในส่วนของท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็น้องๆนักเรียนค่ะมั่นใจได้เลยนะคะว่า สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เราได้เปิดเรียนแบบออนไซต์กันชนิดที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เราได้มีการเตรียมการรวมไปถึงมาตรการต่างๆนะคะที่ส่งต่อให้กับท่านผู้บริหารได้ไปบริหารจัดการกันด้วยนะคะคราวนี้อยากให้ท่านเลขาค่ะได้ให้กำลังใจสำหรับท่านผู้บริหารครูและบุคลากรสำหรับในสถานการณ์นี้กับการเปิดเทอมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ก็เรียนว่าวันนี้ผมยังยืนยันว่า ผมเองมีความเชื่อมั่นและก็อยากจะให้กำลังใจกับท่านผู้บริหารทุกระดับตั้งแต่เขตผู้บริหารโรงเรียนคุณครู ผมยังเชื่อมั่นว่าวันนี้ทุกคนมีความปรารถนาดีและมีความมุ่งมั่นที่จะเห็นบุตรหลานทุกคนเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่เก่งและก็ดี แต่วิธีการนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจว่าในขณะนี้ สังคมนะครับได้ให้ความสนใจ กับเรื่องการจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิดค่อนข้างสูง และก็จะมีแรงนะครับผู้ข้อมูลข่าวสารเข้ามาในทางทั้งบวกและลบ แต่อยากให้กำลังใจกับทุกท่านว่าวันนี้นะครับ ผมยังยืนยันว่าถ้าหากพวกพวกเราทำงานบนพื้นฐานมุ่งไปสู่คุณภาพ และผมก็ยังมีความเชื่อว่า ในพื้นที่เนี่ยไม่มีทางที่จะทำให้ทุกที่ทุกพื้นที่เหมือนกันได้ เพราะเรามีปัจจัยพื้นฐานที่แตกต่าง บริบทที่แตกต่าง ดังนั้นนี่ผมยังยืนยันว่าพื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนยังเป็นเรื่องจำเป็น ดังนั้นนะครับ ในการจัดดำเนินการสิ่งใดได้มากน้อยแค่ไหน อยากให้ทุกท่านยึดหลักของการมีส่วนร่วม คือหนึ่งร่วมตั้งแต่ร่วมคิด นะครับร่วมเห็นปัญหา ร่วมพัฒนาร่วมแก้ไข และก็สื่อสารทำความเข้าใจให้ตรงกันและลงมือปฏิบัติร่วมกันผมคิดว่าถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาใดๆในการที่จะดำเนินการในเชิงพื้นที่ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้ทุ่มเท นะครับ และกับผู้ปกครองนะครับอย่างมีส่วนร่วม และผมคิดว่าการดำเนินงานจากจุดเล็กๆทุกจุดนะทั่วประเทศ หากถ้าเรามีความมุ่งมั่นและทำงานเพื่อเด็กและเยาวชนของชาติอย่างแท้จริงเนี่ย ผมคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่เป็นความสุขในภายใต้ที่เราได้ไม่ต้องแลกกันด้วยเงินตรา แต่แลกกันด้วยความรู้สึกในการปฏิบัติผมก็ขอให้กำลังใจกับผู้บริหารกับคุณครูนะครับเราจะมาร่วมมือกันในการยกระดับ การจัดการศึกษา ที่ผมบอกว่าถ้าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก เหมือนที่ผมพูดเสมอดังนั้นนะให้ผู้ปกครองทุกคนได้เข้าใจว่า วันนี้โรงเรียนคือแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุด และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้เรานักเรียนครู ผู้ปกครองมีความสุขที่สุดในการที่เห็นบุตรหลานของเขามาโรงเรียน และคุณครูก็มีความสุขในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่และทุกคนปลอดภัยขอให้กำลังใจทุกๆท่านครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกับนโยบายของสพฐของการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในครั้งนี้ขอขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้รับทราบแนวนโยบายการเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา
อ่า เลยนะ
สองพันห้าร้อย
เนียนจังเลย
หกสิบห้า นะคะ จากท่านดรอัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไปแล้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญ